สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มีไม้อวบน้ำนะคะ ชนิดหนึ่งมาแนะนำให้ทุกๆท่านนะคะ ได้รู้จักกันค่ะ ต้นนี้เนี่ยเป็นพืชอยู่ในวงกุหลาบหินนะคะ เขามีชื่อว่าฆ้องสามย่านนะคะ หรือชื่อวิทยาศาสตร์เขาก็คือ Kalanchoe laciniata นะคะ แต่จริงๆอะต้นเนี้ยคือพี่มุกอะรู้จักต้นเนี้ยมานานมากแล้วตั้งแต่สมัยเด็กๆ แล้วก็เรียกเขาว่าต้นเขากวางเขากวางมาตลอดนะคะ เพิ่งมารู้เมื่อเมื่อไม่นาน คือที่บ้านปลูกเอาไว้แบบเป็นทุ่งเลย แล้วเราก็เด็ดเล่นเด็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หายไปไม่เคยได้เจอเลยจนพอมาตอนโตเนี่ย เริ่มมาสนใจไม้อวบน้ำจริงๆจังๆ ก็เริ่มตามหาต้นนี้ ตามหาอยู่หลายปีค่ะ กว่าจะเจอ พอไปเจอเสร็จคราวนี้ก็เริ่มเอามาปลูกนะคะ ก็ปลูกจนเขางอกงามดีนะคะ แล้วก็มาค้นดู ปรากฏว่าชื่อของเขาเนี่ยคือชื่อว่าฆ้องสามย่านค่ะ แปลกดีนะคะ แล้วเขาก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ของพืชสมุนไพรด้วย ทีนี้เรามาดูลักษณะโดยทั่วๆไปของเจ้าต้นฆ้องสามย่านนี้ <laughs> ของสามย่านนี้ก่อนนะคะ ขออภัย <laughs> ไม่คุ้นชื่อ ต้นนี้เนี่ยจัดอยู่ในหมวดของไม้ล้มลุกนะ ลำต้นเขาจะมีลักษณะตรงนะคะ สูงได้ถึง ยี่สิบ เซนถึง หนึ่ง เมตรเลยนะคะ ลำต้นเขาจะเป็นปล้องๆเนี่ยค่ะ ส่วนล่างจะสั้นๆ แล้วก็จะค่อยๆยืดยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่คือลักษณะลำต้นเขา เป็นปล้องๆๆ แล้วเขาก็จะแตกออกมาเป็นใบนะคะ เขาจะไม่ค่อยแตกกิ่งก้านสาขาเหมือนแบบต้นไม้ทั่วไปนะคะ ลำต้นแล้วก็ใบก็จะมีลักษณะฉ่ำน้ำนะคะ ขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ด เจ้าต้นนี้เนี่ยเขามีดอกด้วยนะคะ ดอกเขาจะสีเหลือง ลักษณะดอกเขาจะออกมาเป็นช่อนะคะ ชูขึ้นจากปลายกิ่งนะคะ ยาวประมาณ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรเลย ยาวถึงเป็นยาวได้ถึงหนึ่งฟุตเลยนะคะ ชูขึ้นมา แล้วก็มีดอกย่อยๆจำนวนมากนะคะ กลีบดอกเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อน มีขนนุ่ม ดอกเขาเนี่ยจะเป็นรูปทรงแจกันนะคะ ตามภาพที่ปรากฏให้ชมนะคะ แล้วก็มีกลีบดอกเป็นวงรีนะคะ สี่กลีบ ดอกเขาค่อนข้างน่ารักมากนะคะ ในเมื่อเขามีดอกเนี่ย หลังจากเขาผสมพันธุ์เขาก็จะกลายเป็นเมล็ดนะคะ เราก็จะเอาเมล็ดเขาเนี่ยมาเพาะ เขาขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะคะ เจ้าต้นนี้นะคะ อันนี้กลับมาดูลักษณะใบอันสวยงามของเขานะคะ ที่พี่มุกบอกว่าใบเขาเหมือนเขากวางอะ ใบเขาจะเป็นใบใบเดี่ยวแยกออกมาจากลำต้นนะคะ เรียงตรงข้ามกัน ออกซ้ายขวา บนล่างเนี้ยค่ะ คือจะสลับกัน ด้วยความสมดุลนะคะ ใบเนี่ยเขาจะมีหลายรูปร่าง แต่ละใบเนี่ยจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ บางใบก็ จะเว้าเป็นแฉกนะคะ ปลายแหลม ขอบเป็นจักฟันเลื่อย หรือว่าเป็น ซี่ซี่ฟันนะคะ ใบมีสีเขียว มีไขบางๆนะคะ เคลือบที่ใบจะดูเป็นมันๆนะคะ ก้านใบ เขาจะยาวออกมาประมาณ สองจุดห้า เซนถึง สี่ เซนเลยนะคะ แต่ก้านใบเขาจะมีลักษณะแบนนะคะ เจ้าต้นนี้เนี่ยอชอบ ดินร่วนนะคะ แสงแดดเนี่ยไม่ได้ชอบแดดแรงจัดนะคะ ชอบแสงแดดปานกลาง ก็คือเหมาะที่จะปลูกแบบ แดดเช้าครึ่งวัน หรือว่า ปลูกตามใต้ต้นไม้นะคะ ที่มีแดดรำไรนะ เขาจะสวยงามเนี่ยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่รูปทรงเขาสวยงาม พี่มุกก็เลยอยากจะแนะนำให้ ปลูกในสวนกระบองเพชรนะคะ ในมุมๆที่แบบว่าอาจจะมี ต้นไม้บัง ร่มให้เขานิดหนึ่งนะคะ สวยงามเนี่ยนะคะ ด้วยความที่ทั้งลักษณะลำต้น ลักษณะก้านใบ ลักษณะใบเขาที่แยกออกมาเป็นแฉกๆเนี่ย เขาค่อนข้างมีเอกลักษณ์ส่วนตัวนะคะ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าเขามีสรรพคุณทางยานะคะ มีรักษาได้หลายโรคเลย แต่ว่าในมุมนั้นเนี่ยพี่มุกจะขอไม่พูดถึง พี่มุกจะขอพูดถึงในแง่ ที่เขาเป็นไม้ประดับแล้วกันนะคะ ด้วยความที่รูปทรงเขาสวยเนี่ยเห็นไหมนี่คือ top view top view เขาเนี่ยกิ่งก้านสาขาเขาก็จะแตกออกไป แล้วก็มีความเป็นรอยหยัก นะคะ เป็นแฉกขอบ เว้า ไปแบบว่าไม่ไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละใบ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเสน่ห์ของเขาที่จะทำให้ สวนกระบองเพชรของเรานะมีความ หลากหลายในเรื่องของรูปทรงนะคะ ซึ่งถ้าเราเอามา ลงไว้ใน สวนกระบองเพชรเนี่ย มันก็จะทำให้สวนกระบองเพชรของเรามี มิติสวยงามนะคะ มีความหลากหลาย ซึ่ง เขาอยู่ในหมวดหมู่ไม้อวบน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการน้ำมากมายนะคะ แต่ว่าก็จะต้องการน้ำมากกว่าในกระบองเพชรทั่วๆไปนะคะ ชอบน้ำมากกว่า แต่ว่าก็ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันนะคะ แล้วก็แสงแดดก็ขอแดดแบบ รำไรนิดหนึ่งนะคะ คือถ้าแดดแรงจัดเนี่ย ต้นเขาก็อาจจะ แกลนเล็กนะคะ อาจจะไม่ได้เขียวฉ่ำแบบนี้นะคะ ซึ่งเอ่อ อยากจะแนะนำให้ทุกท่านลองหามาปลูกดูนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่มุกก็ทำการเพาะเอาไว้ได้พอสมควร นะคะ เลี้ยงไม่ยากนะคะ คือถ้าเกิดเขาเริ่มมีรากเนี่ย แล้วพอเราเอาลงดินเนี่ย ก็คือเราก็แค่รดน้ำ สองสามวันครั้งอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าหน้าฝนก็แทบจะไม่รดน้ำเลย พอลงดินปุ๊บเนี่ย เขาก็จะแตก เติบโตขึ้นมาได้ ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ ต้นเขาสูงได้เป็นเมตรเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกรวมๆกันหลายๆต้นเนี่ย แล้วพอเขาเป็นพุ่มสวยเนี่ย มันจะทำให้สวนเราสวยและที่สำคัญคือใบเขาไม่ได้ร่วง เพราะฉะนั้น เวลาเราปลูกในสวนเนี่ยเราก็ไม่ต้องดูแลเขามากนะคะ ใบชั้นล่าง ก็ไม่เหี่ยวนะคะ ถึงแม้ว่าข้างบนก็จะแตกยอดใหม่เนี่ย เขาก็จะอยู่ได้แบบค่อนข้างนาน ต้องดูแลน้อยมากนะคะ อันนี้คือต้นเล็กๆที่พี่มุก เพาะเอาไว้นะคะ ก็มีอยู่ประมาณจำนวนหนึ่ง ซึ่งบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดสมมติเราไม่มีพื้นที่ในการ จัดสวน ไม่สามารถที่จะปลูก ลงดิน ให้เขาโตใหญ่ได้เนี่ย ก็คือปลูกในกระถางแบบนี้ก็น่ารักดี นะคะ เป็นต้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวพี่มุกจะลองแสดงให้ดูว่าถ้าเอามาใส่กระถางอ่ะ เขาก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวจะเลือกไปสักต้นหนึ่ง เอาต้นไหนดีนะ เอาต้นใหญ่สุดทางนี้แล้วกันนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาต้นนี้ไปใส่กระถางสวยๆให้ทุกท่านชมนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน นี่นะคะ พี่มุกก็เลือกกระถาง รูปหมูนะคะ ทรงเตี้ยนะคะ แป้นๆ มีหู มีจมูก มีตา น่ารักเชียว เป็นกระถางดินเผานะคะ แล้วก็ทาสีนี่ค่ะ ใส่ลงไปปุ๊บ แค่นี้เอง นี่นะคะ คือถ้าเราจะปลูกแบบใส่กระถาง เอาไปประดับโต๊ะทำงาน ก็ได้ เพราะว่าเขาต้องการปริมาณแสงไม่ ไม่ได้มากมายนะคะ เขาก็อยู่ได้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรูปทรงที่ค่อนข้างแปลกตาไปอีกอันนึงนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศจากการปลูกกระบองเพชร หรือว่า ปลูกไม้อวบน้ำอื่นๆนะคะ มาเป็นต้นฆ้องสามย่านนี้นะคะ หรือว่า Kalanchoe laciniata นะคะ ก็สวยงามเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งก็ขอฝากเอาไว้อีกหนึ่งต้นนะคะ น่าปลูกน่าเลี้ยงค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ฝากตามไปที่เพจ MookCactus ถ้าเกิดสนใจต้นไม้ต้นไหนก็ลอง ทักข้อความไปสอบถามได้นะคะ ว่ามีหรือเปล่านะคะ ยังไงก็ ฝากไปกดติดตามที่เพจนะคะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พี่มุกทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ